สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้หัวข้อเรื่องไม่หวงของดี สดุดีบทที่ 84 ข้อ 10 ถึงข้อ 12 นะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์ตรัสกับเราด้วยพระเจ้าของพระองค์ในวันนี้เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ เราดูพระคัมภีร์ด้วยกัน สดุดีบทที่ 84 ข้อ 10 ถึง 12 นะครับ เพราะวันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ดีกว่าพันวันในที่อื่น ข้าพเจ้าจะขอเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศของพระเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้า ดีกว่าอยู่ในเต็นท์ของความอธรรม เพราะพระยาเวห์พระเจ้าทรงเป็นดวงตะวันและเป็นโล่ พระยาเวห์ประทานความโปรดปรานและเกียรติ พระองค์มิได้ทรงหวงสิ่งดีอันใดไว้ จากบรรดาผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ นะครับ แล้วข้อ 12 นะครับข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพ คนที่วางใจในพระองค์ก็เป็นสุขครับ เรานึกถึงเพลงอะไรไหมครับ เขาบอกว่าวันเดียวในนิเวศพระเจ้าดีกว่าพันวันนะครับ วันเดียวในนิเวศพระเจ้า เราใช้เวลากับพระเจ้านะครับ ก็ดีกว่าวันอื่นๆครับ อันนี้เป็นการที่เราใช้หนึ่งวันกับพระเจ้านะครับ คุ้มกว่าพันวันในที่อื่นๆ คุณใช้เวลาในการเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับ โดยเฉพาะได้ยินว่า น้องบางคนเข้าเฝ้าพระเจ้าแต่เช้าเลยเป็นสิ่งแรกใช่ไหมครับ ดีมากเลยครับ ใช้เวลาเริ่มต้น กับพระเจ้านะครับ หรือใช้เวลานมัสการพระเจ้าใช้เวลาอยู่กับพระเจ้า ในการเข้าเฝ้าพระเจ้าดีกว่าพันวันในที่อื่นๆนะครับ แล้วก็เขาบอก ดาวิดบอกแค่ขอเป็นคนเฝ้าประตู ก็ดีกว่า เป็นเจ้าของเต็นท์ใช่ไหมครับ เป็นแค่คนเฝ้าประตูของพระเจ้านะครับ ก็ดีกว่าอยู่ในเต็นท์ของความอาธรรม เพราะว่าพระเจ้าพระยาเวห์ทรงเป็นดวงตะวันนะครับ ให้แสงสว่างเป็นโล่คุ้มครองป้องกันนะครับ พระเจ้าพระยาเวห์ประทานความโปรดปรานและเกียรติ พระองค์มิได้หวงสิ่งดีอันใดไว้นะครับ เวลาเราเข้ามาหาพระเจ้าเราอธิษฐานขอพระเจ้านะครับ พระองค์ไม่ได้หวงอะไรไว้เลยนะครับ พระองค์กลับให้สิ่งที่ดีกับเรานะครับ แก่เราทุกคนนะครับที่ดำเนินในความซื่อสัตย์นั้นวันนี้อยากโฟกัสที่คำว่าไม่ได้หวงของดีเอาไว้เลยครับ ผม ได้ยินว่า บางคนอาจจะ ใช้เวลาในการเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับ และแบ่งปันกับคนอื่น อันนั้นดีมากเลยนะครับ ต้องแบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราขึ้นรถแล้วเราเปิดให้สามีให้ภรรยาเราฟังนะครับ หรือเปิดให้ลูกเราฟังนะครับ ดีมากเลยครับ ให้รักษาสิ่งนี้ต่อไปนะครับ อย่าหวงของดีนะครับ แบ่งปันนะครับ แล้วพระเจ้าเราเป็นไงครับ ก็ไม่ได้หวงของดีไว้ ก็ได้ให้กับเรานะครับ เมื่อเราเอง เป็นไงครับ มีใจที่อยากจะอยู่กับพระเจ้าครับ อยากจะมาเป็นคนเฝ้าประตูนะครับ อยากจะมาอยู่ในพระนิเวศพระเจ้า อยากจะมาหาพระเจ้านะครับ พระองค์ก็จะไม่ได้หวงของดีอะไรไว้เลยนะครับ สำหรับเราที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ ครับ ดังนั้น พระเจ้า พระเจ้าเป็นจอมทัพ คนที่วางใจในพระองค์ก็เป็นสุขครับ วันนี้เราได้อะไรบ้างครับเราคิดถึงสิ่งที่เราใช้เวลากับพระเจ้าครับสิ่งแรกเลยนะครับเราไม่หวงของดีไว้นะครับเราแบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับแล้วก็เราได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระเจ้าได้มายืนเฝ้าได้มาเป็นคนทำงานอะไรเล็กๆน้อยๆก็ ดีมากนะครับดีกว่าที่จะไปอยู่เป็นผู้นำไปอะไรในทางของคนอธรรมนะครับ แล้วก็พระเจ้าเองจะเป็นแสงสว่างให้กับเราเป็นโล่ให้กับเรานะครับวันนี้นะครับให้เราแบ่งปันสิ่งที่ดีเนี่ยนะครับคือข้อความพระเจ้าพระเจ้าให้กับคนอื่นนะครับเปิดให้เขาฟังบ้างนะครับ แบ่งปันหรือคุยกับเขานะครับใครที่เรานั่งรถมาด้วยนะครับสามีภรรยาเราครอบครัวเรานะครับว่าเราได้รับอะไรและแบ่งปันให้เขาฟังนะครับ แบ่งกันนะครับหวงของดีของดีเราไม่หวงเราแบ่งให้เขานะครับเพื่อเขาจะได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเขาด้วยนะครับ วันนี้ก็มี สามีบางคนนะครับเขาแอบฟ้องว่าภรรยาเขาเดี๋ยวนี้ไม่เปิดเฝ้าเดี่ยวให้เขาฟังแล้วนะครับ Bible Before Breakfast ดังนั้นอย่าลืมนะครับแบ่งปันกันนะครับแล้วก็ไม่หวงไว้นะครับ วันนี้พระเจ้า ให้เราคิดเรื่องนี้ครับ ได้ใช้เวลากับพระเจ้าแป๊บเดียวนะครับ10นาที5นาที ในการเข้าเฝ้าพระเจ้าก็ดีกว่าเอาเวลาไปใช้อย่างอื่นทั้งวันนี้นะครับ นั้นข้อคิดวันนี้ครับคุณมีสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับคือการเข้าเฝ้าพระเจ้า และเราจะแบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับ ให้เรามีโอกาสคิดถึงใครสักคนที่เราอยากจะแบ่งปันนะครับ อยากจะ แนะนำเขาเรื่องของการเข้าเฝ้าพระเจ้าดีไหมครับหรือว่าจะมีโอกาสระลึกถึงเขาอธิษฐานเผื่อเขาด้วยกันนะครับ อาจจะเป็นคนที่เรารักมากนะครับแล้วก็รู้สึกยากมากที่เราจะแบ่งปันเรื่องพระเจ้าให้เขาฟัง เราเริ่มจากการอธิษฐานก่อนนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการใช้เวลาของเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการที่เราได้เข้าเฝ้าพระองค์ และขอพระเจ้าช่วยเราที่จะมีโอกาสแบ่งปันสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราโดยเฉพาะการใช้เวลาในการเข้าเฝ้าพระองค์ ให้คนอื่นๆได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ด้วยกันได้รู้จักพระองค์ เราขอพระองค์ทรงโปรดเปิดโอกาสทุกครั้งที่เราไม่ได้หวงของที่เรามีเป็นของที่ดีและเราอยากแบ่งปันขอพระเจ้าเปิดโอกาสเราให้เราสามารถแบ่งปันให้กับคนรอบข้างเราได้ เราจึงอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับใครมีความคิดเห็นไงเขียนมานะครับแล้วก็มีอะไรได้ผลแล้วนะครับสามีหรือภรรยาใครที่ เขาไม่ได้แบ่งปันบทเฝ้าเดี่ยวเราฟังนะครับวันนี้ถ้าเกิดเขาฟังแล้วเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงไงเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ